สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงสายแท้ง สำหรับผู้เล่นที่ชอบเล่นคนเดียว หรือหาปาร์ตี้ไม่ได้ การมีสัตว์เลี้ยงในปาร์ตี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้เล่นเกม ง่ายขึ้น วันนี้แอดมินจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงสายแท้งมาช่วยรับ damage หรือดึงความสนใจบอสขณะเราร่ายเวทหรือใช้ skill สัตว์เลี้ยง จะซื้อที่บอร์ดซื้อขาย ขอผู้เล่นอื่น หรือเรียน skill แล้วไปจับเองก็ได้ เมื่อได้รับสัตว์เลี้ยงมาให้นำไปปล่อยที่บ้าน ห้องของฉัน จากนั้นให้ฝึกฝน เข้าเมนู status ของสัตว์เลี้ยง เรียน skill ที่จำเป็น สาม skill skill แรกเลือกได้ skill สองกับ สาม จะเป็นการสุ่ม เมื่อเรียนครบ สาม skill ค่อยอัพ status อัพให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกสัตว์เลี้ยงเข้าปาร์ตี้ได้ พาไปลุยบอสลงดันที่ไหนก็ได้ ยกเว้นบาง dungeon ที่ห้ามสัตว์เลี้ยงลง เช่น บอสกิล น้องทำหน้าที่ดึงบอสและรับ damage ได้ดีมากเลย ทำให้เราเล่นง่าย มีเวลาได้ skill แบบชิลๆ ตอนสู้บอสกดที่บอสหนึ่งครั้ง เพื่อชี้เป้าให้น้องโจมตี และรอสักพัก โดยกดโจมตีธรรมดาหรือใช้ skill ที่ไม่มีผลทำ damage บอส เพื่อให้น้องเพิ่มค่า H ค่าความสนใจของบอสให้สูงกว่าเรา จากนั้นเราจะทำอะไรก็ได้ ถ้าเราใช้ skill ที่แรงๆ แต่แรกค่า H เราจะสูงกว่าแทง ทำให้บอสหันมาสนใจเราแทน คราวนี้ก็หายนะบังเกิด ถ้าผู้เล่นสังเกต จะเห็นว่าแอดมินเลเวลแค่ ห้าสิบหกสิบ ทำไมใช้ skill ระดับสูงได้ เกมนี้จะยึดตัวที่มีเลเวลสูงสุดเป็นหลัก ตัวที่สร้างใหม่ ไอ ดี เดียวกัน สามารถเรียนรู้ skill ได้เท่ากับตัวหลัก แค่ point ที่ใช้อัพ skill ต้องมาเก็บใหม่ตามเลเวล เราจะไปดู status น้องกัน สัตว์เลี้ยงสายแท้ง มีเพื่อนระดับเทพ แนะนำมา ควรเลือกไม้เท้า ป้องกันกายภาพ อุทิศตน ที่เลือกไม้เท้า เพราะค่าป้องกันเวทจะสูง แต่เลือกอาวุธระยะประชิดอย่างอื่นก็ได้ เช่น สนับหรือดาบสองมือ นิสัยอุทิศตน คือ นิสัยของสายแท้งเหมือนจะได้รับโบนัสเลือด หรือป้องกัน damage เพิ่มขึ้น skill แรกที่ควรเรียนของสายแท้งคือ Rage Attack skill เพิ่มค่า H ดึงดูดความสนใจของบอส ส่วนอีก skill คือ skill ดูดซับ เอช พี ถ้าสุ่มได้จะดีมาก ทำให้น้องถึกขึ้น ส่วน status จะเน้นอัพ VIT เพื่อเพิ่มเลือดและพลังป้องกัน สายแท้งไม่เน้น damage อยู่แล้ว เน้นถึกหรือหลบเก่ง ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ